สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 โปรตีน 9 กรัม อร่อยคุ้มค่า
เจาะสนามเลือกตั้งวันนี้มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันนะคะ ทางพรรคประชาชนเขามีการส่งฝ่ายกฎหมายเข้าไปร้องกับทางกกต.ค่ะว่าให้ปลดกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหลังจากที่พบว่ามีการปฏิบัติหน้าที่ผิดพลาดและให้ข้อมูลเท็จในวันเลือกตั้งล่วงหน้านะคะสื่อมวลชนจำนวนมากเลยทีเดียวมาเฝ้ารอฝ่ายกฎหมายของพรรคประชาชนที่จะเดินทางมายื่นร้องเรียนถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งในเวลา
ครับ
8:46 น.ที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลานัดหมายกลับไม่มีผู้แทนหรือว่าฝ่ายกฎหมายของพรรคประชาชนเดินทางมาที่สำนักงานกกต.นะคะเมื่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการทั่วไปให้ข้อมูลเบื้องต้นค่ะว่ามีตัวแทนของพรรคประชาชนมายื่นหนังสือไปแล้วในเวลาใกล้กับเวลาที่มีการนัดหมายเอาไว้สื่อมวลชนงงเลยเอ้าไหนตอนแรกแจ้งไว้ 8:46 น.แต่ทำไมถึงย่องมาก่อน
ครับ
ในเนื้อหาที่มีการยื่นถึงกกต.ระบุแบบนี้ค่ะว่าในการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีปัญหาความผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง มีการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ
ครับ
ทางพรรคประชาชนจึงขอให้กกต.เร่งกำหนดมาตรการป้องกันไม่เกิดความบกพร่องในการจัดการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ตลอดจนตรวจสอบการดำเนินการของกปน.ทั่วประเทศว่ามีการประพฤติสอบไปในทางทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่หากพบว่ามีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ก็ขอให้สั่งปลดเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งทันทีค่ะ
ครับทีนี้มาดูอีกหนึ่งข้อมูลจากทางเพจ Facebook โหวต62 นะครับเปิดให้ผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารายงานปัญหาและความผิดปกติเข้ามาในระบบมีคนรายงานข้อมูลเข้ามา 1,000 กับอีก 5 คนจาก 59 จังหวัดทั่วประเทศพบว่าจังหวัดที่มีการรายงานปัญหาการเลือกตั้งล่วงหน้าเข้ามามากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
441 คนรองลงมาคือสมุทรปราการ 95 คนและปัญหาในวันเลือกตั้งล่วงหน้าที่เจอเยอะมากๆเลยก็คือการที่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเขียนรหัสเขตเลือกตั้งบนหน้าซองผิด นะไม่ยอมเขียนรหัสเขตประมาณ 637 คนเจ้าหน้าที่ไม่เซ็นชื่อบนรอยต่อซองจดหมาย 93 คนบางคนบอกลงทะเบียนล่วงหน้าเอาไว้แล้วแต่ว่าไม่พบชื่ออีก 55 คนนะครับ
ค่ะส่วนกรณีโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครสสเพชรบุรีเขต1ที่บริเวณวัดลาดตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีปรากฏภาพของผู้สมัครสสพรรคประชาชนและผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยถูกฉีกทิ้งหายไป
ครับ อ้าว
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ย
ใครทำอ่ะ
นั่นน่ะสิมีการสกัดคู่แข่งทางการเมืองหรือเปล่า
ครับสุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูนะเฉลยก็คือ อีกาเป็นคนทำครับคุณสจี
นี่ไง ตัวการอยู่ที่นี่
นี่ผู้ก่อเหตุนะ
ค่ะ
อีกาครับมันมาจิกเอกสารของผู้สมัครสสของเพชรบุรีเขต1เอาออกไปเลยนะครับหายไปเลยทั้งใบทั้งชุดนะฮะ เนี่ยจิกเอาไปแบบนี้ไม่ได้เป็นฝีมือของมนุษย์นะครับ
แล้วก็ช่างเลือกนะ ไปเลือกที่พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยซะด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ